ธนาคารยักษ์ใหญ่ฝรั่งเศสเตือนหนักเข้าไปอีก ระวังนะฮะจะได้เห็นราคาน้ำมัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะฮะและในไตรมาสสองเนี่ยยังไงก็แพงกว่า เก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ ธนาคารที่มีชื่อว่า โซซิเอเต้ เจเนอเรล เราเรียกกันสั้นๆตัวย่อว่า SocGen ถ้าใครอยู่ในวงการของสถาบันการเงินการลงทุนจะรู้จักชื่อธนาคารที่ดีนะครับเนื่องจากว่าเป็นธนาคารของฝรั่งเศสชื่อดังเลยนะฮะเมื่อคืนก็เช่นกันฮะธนาคาร โซซิเอเต้ เจเนอเรล หรือว่า SocGen เนี่ยนะฮะได้มีการออกบทวิจัยทางด้านของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกออกมานะครับและเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจหรือบทสรุปของบทวิจัยตรงนี้ก็คือว่า SocGen หรือว่าธนาคาร โซซิเอเต้ เจเนอเรล เนี่ยนะครับได้ขึ้นราคาน้ำมันดิบตลาดโลกราคาเป้าหมายไตรมาสที่สองซึ่งก็เป็นช่วงนี้ที่เราอยู่ด้วยนะครับโดยปรับขึ้นทั้งราคาน้ำมันดิบ ไนเม็กซ์ นิวยอร์กสหรัฐและราคาน้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือทั้งสองตลาดเลยนะครับไม่ได้ขึ้นเพียงแค่ตลาดใดตลาดหนึ่งราคาน้ำมันดิบในไตรมาสที่สองของ ไนเม็กซ์ เนี่ยนะครับจะขึ้นมาอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเหรียญห้าสิบเซนต์เฉลี่ยส่วนเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือจะขึ้นเฉลี่ย เก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ครับท่านผู้ชมครับเกิน เก้าสิบ นะฮะไปเฉลี่ย เก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์และนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเขามองราคาเฉลี่ยทั้งปีเมื่อสักครู่นี้เป็นไตรมาสสองนะฮะถ้ามองเฉลี่ยทั้งปีก็ปรับขึ้นอีกโดย SocGen นั้นปรับเฉลี่ยทั้งปีของ ไนเม็กซ์ นิวยอร์กสหรัฐนั้นเป็นกว่า แปดสิบสาม เหรียญสามสิบเซนต์ส่วนเบรนท์เป็นกว่า แปดสิบหก เหรียญแปดสิบเซนต์นะครับสิ่งที่ SocGen พูดถึงตรงนี้ก็แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นระยะกลางระยะใกล้ไตรมาสสองมองกันทั้งปี ราคาแพงทั้งสิ้นแต่สิ่งที่ SocGen ทิ้งประเด็นได้น่าสนใจต่อไปก็คือว่าถ้าในกรณีเกิดปฏิบัติการทางการทหารโดยตรงระหว่างคู่ที่เรียกกันว่าสหรัฐอเมริกากับอิหร่านอันนี้น่าสนใจนะฮะ ซึ่งยังไม่มีธนาคารไหนเปิดโมเดลนี้ออกมามีแต่ SocGen ที่เปิดนี้ออกมาครับ SocGen หรือว่าธนาคารของ โซซิเอเต้ เจเนอเรล เนี่ยบอกว่าโอกาสที่คู่ น่ากังวลที่สุดก็คือสหรัฐกับอิหร่านจะใช้ปฏิบัติการทางการทหารโดยตรงซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับเดิมที่มีโอกาสแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าโอกาสนี้เพิ่มขึ้นอีกสิบกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายจะใช้ปฏิบัติการทางทหารโดยตรงกับกรณีที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยก็จะทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับ SocGen มองเลยนะจะขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลโอ้โหหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนี่ทำให้ผมนึกถึงอะไรทราบไหมฮะตอนสมัยที่ปี สองพันแปด เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์ของอเมริกาที่เรียกว่าซับไพรม์ซึ่งเป็นตราสารหนี้ของอสังหาริมทรัพย์ที่เอาไปผูกโยงใยจนกระทั่งกลายเป็นฟองสบู่แตกขึ้นมาเนี่ยก่อนที่จะแตกนะก่อนที่จะถึงปี สองพันแปด ตอนนั้นเนี่ยเก็งกำไรกันเป็นบ้าเล่นจนกระทั่งราคาน้ำมันสัญญาล่วงหน้าขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลแพงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของโลกเพราะจากกรณีนี้ได้แต่หวังว่าจะไม่เกิดถ้าหากว่ามีการใช้กำลังทางทหารโดยตรงระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเพื่อที่จะอะไรก็แล้วแต่ของทั้งสองฝ่ายนะครับตอนนี้โอกาสจะขึ้นจะเกิดกรณีนี้ขึ้นมีถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจากเดิมแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และราคาน้ำมันจะไปถึงระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลครับ SocGen มองอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้ราคาน้ำมันของปีนี้อาจจะไม่มีท่าทีที่ว่าจะตกลงอย่างชนิดฉับพลันทันด่วนเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมานะครับหากท่านผู้ชมจำได้ในปี สองพันสิบสอง ตอนนั้นจะเห็นได้ชัดเลยว่าราคาน้ำมันนั้นตกต่ำลงมาเหลือเท่าไหร่ สามสิบ กว่าๆนะครับ จากในปี สองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ สองพันสิบสองเหลือสามสิบ กว่าๆเสร็จแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันมันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณเนี่ย เจ็ดสิบ แปดสิบ นะฮะ SocGen ประเมินต่อไปนะครับว่าถ้าหากว่าสถานการณ์พวกนี้มีปัญหาขึ้นมาแล้วแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือจะไปกระทบต่อเงินเฟ้อทั่วโลกและนั่นหมายความว่าจังหวะเงินเฟ้อที่ลงยากลงเย็นจะกลับกลายเป็นตีหัวพลิกกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและจะเป็นจังหวะที่ยากลำบากในการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกและมันจะตีชิ่งกลับไปถึงเรื่องของอะไรฮะดอกเบี้ยไม่ลงพอดอกเบี้ยไม่ลงทีนี้แหละครับเหนื่อยแล้วครับฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งต้นทุนการใช้ชีวิตเศรษฐกิจชะลอตัวต่อไปปัญหาหนี้เองก็จะพุ่งสูงกลับมามันจะวนในลักษณะอย่างนี้ซึ่ง SocGen ก็เตือนคำเตือนตรงนี้ไว้นะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับว่าจบสงกรานต์วันนี้ สิบหก เมษายนท่านผู้ชมคิดว่าน้ำมันในประเทศไทยขึ้นหรือลดราคาส่งเลยนะครับถ้าใครคิดว่าขึ้นราคาพิมพ์ขึ้นถ้าใครคิดว่าลดราคาพิมพ์ลดแล้วส่งมาเลยนะฮะ